ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ชั้นเชิงมวยก่อนชกของรายการมวยศึกมวยไทยช่อง7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งจะทำการแข่งขันในเวลาประมาณสักบ่าย 2:30 ถ่ายทอดสดจากช่อง7สีนะครับสำหรับการที่ผมทำคลิปฟันธงหลังชั่งขึ้นทางช่อง YouTube นั้นผมต้องบอกกับทุกท่านทุกครั้งว่าผมได้ตั้งใจวิเคราะห์มวยทุกคู่ทุกช่องเต็มความสามารถแล้วผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนอย่างไรผมไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับการฟันธงหลังชั่งของผมวันนี้จะเป็นการฟันธงทั้งหมด5คู่ของช่อง7นะเพราะว่า ผมอ่านว่าน่าจะมีมวยนับน็อกสัก1คู่นะครับแล้วก็มีคู่ที่5ถ่ายทอดนะครับก็เลยวิเคราะห์มวยคู่ที่5ไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า มวยคู่ที่5มีการถ่ายทอดซึ่งเป็นมวยสำรองปูนเสือนะครับนะใครชนะนี่ก็ได้เป็นตัวจริงไว้สำหรับเตรียมเสียบแทน มวยรอบปูนเสือนี่นะครับนะก็ถือว่ามีความสำคัญนะเพราะฉะนั้นผมก็จะดูมวยคู่ที่5เพื่อที่จะ ดูฟอร์มของนักมวยแล้วก็ ถ้ามีถ่ายทอดสดก็จะพากให้กับสมาชิกฟังด้วยนะครับมวยคู่ที่5นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยก็อย่าลืมนะครับนำมวยหูผมพากเองคนเดียว พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดือนละ 1,000 สัปดาห์ละ300รายวันก็วันละ200แล้วก็ฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละ600 บาท บริการใหม่ครับฟังเฉพาะช่อง7ช่องเดียวเป็นมวยหูล้วนๆนะครับนะก็คิด100 เดียวนะครับนะก็คือเดินเข้าตู้ไปลุ้นไปเชียร์ไปดูมวยช่อง7แล้วก็พกผมเข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าภาคอยู่ในเวทีช่อง7นะการันตีว่าไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับนะข้อมูลมวยก่อนชกนี่ผมวิเคราะห์ละเอียดทุกคู่นะครับนะ นักมวยทั้ง10คนที่ผมฟันธงหลังชั่งให้กับท่านฟังวันนี้ผมได้ หาคลิปจนเจอหมดนะครับนะหาคลิปแล้วก็ดูคลิปทั้งหมดเลยนะทั้ง10คนถ้ามีใครบอกว่าไม่มีคลิปหาข้อมูลไม่ได้ไม่เคยเห็นการชกนี่แสดงว่าเขาไม่ได้หาคลิปนะครับนะเพราะว่าผมนี่ยังไงผมก็หาได้นะเพราะฉะนั้น ต้องใช้เวลามากครับนะเพราะฉะนั้นมวยหูต่างๆนี่ก็จะไม่ทำกันแต่ว่าผมทำนะครับนะท่านที่ฟังผมฟันธงหลังชั่งแล้วก็ลองเทียบเคียงกับมวยหูที่ท่านฟังอยู่ว่าข้อมูลก่อนชกนั้น บอกรายละเอียดเหมือนกับผมหรือไม่นะครับนะก็สามารถที่จะเทียบเคียงได้นะครับถ้าเกิดว่า บอกว่าไม่รู้ไม่อะไรก็แสดงว่าไม่ได้สนใจที่จะศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลมวยนะครับส่วนตัวผมนั้นการันตีว่าวิเคราะห์มวยอย่างดีที่สุดนะครับแพ้ชนะก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าก่อนชกนี่ต้องรู้เขารู้เรานะครับนะวงการมวยถ้าเรารู้เฉพาะ มวยที่เราลิ้นรัวเชียร์อย่างเดียวการันตีอยู่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้ทั้งเขารู้ทั้งเราก็อยู่ได้ยาวในเวทีนี้นะครับ สำหรับลายเสียงก็มี2กลุ่มครับนะลายเสียงธรรมดาก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับก็400 บาทแล้วก็ลายเสียง VIP ฟังเฉพาะฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะก็700 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็ ใบเขียวก็เดือนละ300นะครับฟังส่งข้อมูลมวยกันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะถ้าใดต้องการติดต่อผมก็ ID Line Happy Boss 2016นะครับอยู่ใต้คลิปทุกครั้งแล้วก็เบอร์โทรก็ 0827511988 นะครับ 0827511988 ก็สามารถโทรไปสมัครฟังช่อง 7 กันได้เลยนะครับนะอยากจะให้ทดลองฟังช่อง 7 ว่าการพากย์มวยของผมที่ช่อง 7 ในเวทีนั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นว่าการฟันธงหลังชั่งของผมนั้นมีประโยชน์และก็ควรที่ผมจะทำต่อนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมหนึ่งครั้งเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะเพราะว่า ผมเองเวลาน้อยมากครับนะเวลาไม่มากเพราะว่าจะต้องตื่นตี 3มาทำข้อมูลมวยให้กับสมาชิกนะครับแล้วก็ คอมเมนต์ก็ได้นะครับนะคอมเมนต์บอกว่าผมควรทำต่อหรือไม่นะครับนะเพราะว่าที่ผ่านมาผมทำมาแล้วแต่ว่าพอมวยผิดปุ๊บเนี่ยทักมาด่าผมบอกว่าหมดตัวอย่างง้นอย่างนี้นะครับเมื่อก่อนนี่มีเปอร์เซ็นต์ให้เรียบร้อยนะครับมีมวยบงมวยเด็ดมีอะไรทุกอย่างนะแต่โดนด่าเยอะนะครับนะแล้วก็บ่นว่าหมดตัวเยอะพอเวลามวยผิดแต่ถ้ามวยถูกก็ไม่เคย ขอบคุณนะครับนะเงียบกริบนะแต่ถ้าผิดไม่ได้เลยนะผมก็เลย หยุดทำไปนะครับหยุดทำไปแต่ว่าวันนี้เห็นว่าเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับเป็นวันเปิดรอบมวยปูนเสือก็เลยถือฤกษ์ดีนะครับนะถือโอกาสดีมาวิเคราะห์ฟันธงหลังชั่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะถ้าได้รับการตอบรับที่ดีก็อาจจะทำต่อแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนกดไลค์ไม่มีคนสนใจอะไรต่างๆก็คงจะเลิกเหมือนเดิมนะครับ ก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่1นะครับเป็นการฟันธงหลังชั่งของช่อง7ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงไม้เรียวทัศยศักดิ์เพื่อทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างมวยคู่นี้ชกกันพิกัด112 ปอนด์ทั้งคู่ก็มาเกินกันคนเล็กคนน้อยนะครับทางด้านของฝ่ายแดงไม้เรียวนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยในประเภทเดินหน้าขวางหน้ายัดไส้ดันแทงแรงลึกนะแล้วก็เป็นมวยที่ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ไม่เคยแพ้น็อกใครในชีวิตนักมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ เป็นนักมวยที่ มีพี่ชายนะครับมีพี่ชายก็คือไม้แหลมนะไม้แหลมนี่ก็ชกสไตล์เดียวกันนะช่วงหลังนี่ก็เป็นมวยที่ชิงขึ้นคอก่อนตลอดไม่ลงเอวด้วยนะครับยังไม่เคยชกเวทีเมืองกรุงนะ เวทีมวยภูธรก็ชกมาประมาณสัก60กว่าครั้งนะครับนะแล้วก็ กระดูกมวยโบมวยนี่ผมดูว่าไม่เป็นรองนะหัวจิตหัวใจนั่นดีนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านไม้เรียวนี่อายุ17 ปี176 เซนจากจังหวัดชุมพรนะครับไปปอนี่ก็ประมาณ 54-55 กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำที่เวทีภูธรนี่จะอยู่ประมาณ118นะวันนี้ชกมวยรอบปูนเสือก็มีการเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีชก112นะครับ ปี 66 ที่เวทีมวยภูธรในชกไปแล้ว5ครั้งก็ชนะ4แพ้1ครั้งนะแล้วก็มวยเนี่ยก็หยุดหายไปเรียนประมาณสัก2ปีกว่าๆกลับมาชกก็ประมาณ5ครั้งนะยังไม่เคยชกที่ช่อง 7และก็ยังไม่เคยชกที่เวทีมันมาก่อนนะครับนะต้นๆก็คงจะต้องคอยระมัดระวังหมัดแหละสำหรับทางด้านของไม้เรียวนะครับ ส่วนทางด้านของคู่ชกเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่างนะครับนะเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่เป็นรองชัดเจนส่งมวยก็ประเภทเดินหน้าเตะขาเจาะยางคว้างกระจกตะมาฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนนะครับนะตามสไตล์มวยเหนือนะแต่ว่าเป็นมวยที่ไม่สู้เข่าในนะครับนะผมดูคลิปมาแล้วนะครับนะผมดูคลิปการชกของทั้งคู่มาแล้วทางด้านของมวย เมืองเหนือเนี่ยไม่สู้เข่าในเลยครับเวลาประกบในก็ มีลงเอวนะลงเอวให้ตัวบนแยกหรือว่าโดนเข่าหนักๆแรงๆก็มีวูบบ้าไปรัวนะครับนะเคยโดนเข่าทีเดียวทิ้งตัวแพ้น็อกมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยดูว่า ถ้าเกิดว่า2ยกนี่ เอาคู่ต่อสู้ไม่ลงในปลายๆในโดนเข่าทิ้งตัวได้เช่นกันนะครับนะแผนการลุ้นการเชียร์มวยคู่นี้ขึ้นไปถ้าชอบที่ทางด้านของไม้เดียวก็เจนเล่นช้านิดหนึ่งนะรอให้ผ่าน2ยกไปก่อนว่าทางด้านของไม้เดียวโดนหมัดโดนศอกแล้วมีอาการเป็นแบบในอย่างไรนะครับนะถ้าผ่าน2ยกแล้วยังไม่หล่นก็ให้เข้าไปที่ทางด้านของไม้เดียวได้เลยนะครับนะผมอ่านว่าน่าจะชนะน็อกได้ด้วยนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของไม้เดียวถ้าแซะอย่าสักนะครับ คู่ที่2ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของประแดงใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองพัฒนาฝ่ายนวลโชคพิชิตโชติบางแสนมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด112ปอนด์เป็นมวยรอบปูนเสือคู่ที่2ทางด้านของเจสิงห์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่ก็ดูว่าปาดหัวตัวเท่านะทรงมวยเข้าฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกก็ได้เก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงกระดูกมวยบมวยการผ่านมวยนั้นดีกว่าพอสมควรนะครับเป็นมวยข้ามศึกข้ามสายมาจากเพชรยินดีนะบริการหน้าเสือนี่ดูว่าจะเป็นรอง ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านเจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองปัจจุบันอายุ 17 ปี 168 เซนจากบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสัก 112 ถึง 114 ปอนด์ปี 66 นี่กลับมาชกใหม่นะหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมาชกใหม่ในก็ 3 ครั้งก็ชนะ 2 ครั้งเป็นการน็อก 2 ครั้งในยกที่ 1 และยกที่ 4 แต่ว่าเป็นการชนะนักมวยคนเดียวกันและก็แพ้คะแนนคู่ชก 1 ครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็ 8 ครั้งชนะน็อกคู่ชก 2 ครั้งในยกที่ 1 และยกที่ 4 และก็แพ้น็อกคู่ชก 1 ครั้งในยกที่ 4 นะครับนะการชนะนกคู่ชกก็ เตะขา 1 ครั้ง และก็ต่อยหมัด 1 ครั้งนะครับแล้วก็การแพ้นกของคู่ชกการแพ้นกคู่ชกนี่โดนเข่าในนะครับนะโดนเข่าในแพ้ไปนะครับก็เข้ากรุงมาตั้งแต่ประมาณสักปลายปี 64 นะเพราะฉะนั้นกระดูกมวยจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่เคยชกที่ช่อง 7 และก็ไม่เคยชกที่กลางวันมาไม่เคยชกกลางวันมาก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นปลายนี่คือมวยเพชรยินดี3ยกเนี่ยดูดีทุกคนเลยครับที่มาช่อง 7 แต่ว่าปลายๆมักจะมียุบมีแผ่วนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายมวยโชคพิชิตโชคบางแสน ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือบุบนเข่าในครับลูกแรกเก็บกันวุฒิทำได้ดีมีทนอกปิดทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกเล็กน้อยทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ว่ากระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยนั้นดูว่ายังเป็นรองพอสมควรนะครับเป็นเด็กใหม่ๆขึ้นมานะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของโชคพิชิตโชคบางแสนปัจจุบันอายุ16ปี170เซนก็ดูว่าจะได้ลอยเล็กน้อยนะครับจากเพชรบูรณ์เที่ยวนี้ก็ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3นะครับเป็นการซ้อมค่ายทหารนะก็เวทน้ำหนักชกประจำก็จะชกเวทเล็กกว่าอยู่ประมาณสัก110ถึง112ปอนด์ปี66นี้ชกไปแล้ว6ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชก2ครั้งในยกที่3ยกที่4และก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินน่าจะยืนระยะครบ5ยกนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายโชคพิชิตนี่นะครับก็ชกช่อง7มาแล้ว2ครั้งชนะคะแนน1ครั้งและก็ชนะน็อกคู่ชก1ครั้งในยกชนะคะแนนคู่ชก1ครั้งในยกที่4นะครับอาวุธมวยนี่หนักแรงนะแต่ว่าการชกนี่ก็ยังชกอยู่หลังคู่เอกนั่นเองนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ ในการลุ้นการเชียร์นะครับสำหรับคนที่ลุ้นที่เชียร์บริการการลุ้นหรือว่าที่วิธีการลุ้นวิธีการเชียร์นี่จะต้องเข้าแดงไปก่อนนะครับจะต้องเข้าแดงไปก่อนเพราะว่าแดงนี่ฝีมือมวยดีกว่าและก็กระดูกมวยดีกว่านะครับนะ3ยกยังไงก็ต้องออกนำนะครับนะเพราะฉะนั้นมวยขึ้นเวทีก็ร้องลุ้นร้องเชียร์ไปที่ด้านของใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองได้ทันทีนะครับน้ำเงินชนะได้จะต้องปลายๆนะครับนะแต่ว่ามวยคู่นี้นี่จะต้องออกตัวนะครับเพราะว่าทางด้านของโชคพิชิตโชคบางแสนนี่เคยชกที่ช่อง7และก็หน้าเสือโชคบางแสนนั่นดีกว่ายังไงนัดแรกนี่ใครชนะนัดแรกมวยรอบปูนเสือนี่ถือว่าได้เปรียบเลยนะผมเชื่อว่าโชคบางแสนนี่น่าจะดันราคาสู้พลิกไปพลิกมา100 กว่าตลบอย่างแน่นอนนะครับนะต้นๆนะครับผมให้ลุ้นเชียร์มวยที่ออกนำก่อนก็คือเข้าไปที่ของใจสิงห์ก่อนนะครับนะและก็ยังฟันธงหลังช่างว่าทางด้านของใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองมีโอกาสที่จะเบียดชนะได้ในนัดนี้ด้วยนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปเรื่องใจสิงห์ลูกเจ้าแม่สายทองนะครับมวยรอบปูนเสือเป็นมวยรอบที่ไม่มีผลเสมอนะครับนะตัดสินกันด้วยผลแพ้ชนะเท่านั้นนะครับ คู่ที่3ครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงวันชัยน้อยสทเหยี่ยวบางแสนพัฒนาของฝ่ายน้ำเงินเจเจอพิมลศรีมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก117ปอนด์ทางด้านของวันชัยน้อยก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างจะสูงยาวทรงมวยฝีมือบู๊บนเข่าในครับรู้กับได้เก็บกันวุฒิของชกทำได้ดีมีท่านนอกปิดไหนชกวงนอกวงในเก่งใกล้เคียงกันนะกระดูกมวยบนมวยการผ่านมวยดีกว่าหลักเหลี่ยมทั้งนอกทั้งในก็ดูว่าเหลือร้ายนะครับนะหลักเหลี่ยมในเหลือร้ายเลยชกว่าจุกจิกคู่ชกนี่จะเข้าถึงตัวยากผมดูว่ากว่าคู่ชกจะหาตัวเจอได้ก็คงจะปลายๆนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของธนบัญชัยน้อยสทเหยื่อบางแสนปัจจุบันอายุ 23 ปี 165 เซนจากนครพนมน้ำหนักปล่อยๆ57 กิโลกรัมเวทชกประจำก็ 116 117 นัดนี้ชก 117 ก็มาสบายๆปี6คนนี้ก็ชกไป 2 ครั้งชนะ 1 และก็ยกเลิก 1 ครั้งแล้วก็ชกไปที่เมืองกรุงมาทั้งหมดที่ 55 ครั้งเคยชนะยก 2 ครั้งเป็นการชนะในยกที่ 3 ทั้ง 2 ครั้งและก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านของฝ่ายแดงน่าจะไม่หล่นนะน่าจะไม่หล่นน่าจะยืนระยะ ครบ 5 ยกนะครับแต่ว่าสถิติการชกช่อง 7 นั้นถือว่าไม่ดีนะครับนะก่อนหน้านี้นี่ แทบไม่ชนะใครเลยครับนะก่อนหน้านี้ไม่ชนะใครเลยเพราะว่าพอออกนำและปลายๆชอบถอยตั้งรับนั่นเองนะครับนะชกช่อง7มาทั้งหมดนี่7ครั้งก็ ชนะเพียงครั้งเดียวและก็ยกเลิกไป1ครั้งเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน เจเจอพิมลศรีเจเจอพิมลศรีก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้จะสูงยาวใกล้เคียงกันทรงมวยก็ฝีมือ ทรงมวยก็ฝีมือบุบุญทรงมวยก็ฝีมือชกวงนอกนะครับ ชกวงนอกเก่งกว่าวงในนะครับนะประเภทหมัดหนักต่อยแม่นแล้วก็มีศอกที่อันตรายนะครับนะแข้งนี่หนักแรงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะเหลี่ยมตัวหักล้มเสียทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ไม่สู้เข่าในนะครับเวลาประกบในนี่ก็จะลงเอวให้ตัวบนแยกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคู่ชกขึ้นคอได้นี่จะไม่ดิ้นไม่สู้นะครับน่าจะถ้าคู่ชกกดคอก็คอหายได้ตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นๆนี่ก็สู้ได้นะครับนะแต่ว่าปลายๆถ้าเข่าในก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเจเจอพิมลศรีอายุ21ปี166เซนจากพิษณุโลกนะครับปล่อยๆนี่ใหญ่กว่านะครับ58กิโลกรัมเวทชกประจำก็115 116ปี66นี้ชกไปแล้ว5ครั้ง ก็ชนะคู่ชก ไป3ครั้งและก็แพ้2ครั้งนะครับนะ ชนะ3ครั้งนี้เป็นการชนะน็อก2ครั้งแล้วก็แพ้2ครั้งก็แพ้น็อก1ครั้งในยกที่2ด้วยนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว30ครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่9ครั้งเป็นการชนะภายใน3ยกทั้งหมดเพราะฉะนั้น3ยกแรกนี่เป็นนักมวยที่อันตรายนะครับน้ำเงินนี่เป็นนักมวยเก่ง3ยกนะครับถ้าเกิดว่าผ่าน3ยกไปแล้วนี่คู่ชกเป็นมวยเข่านี่จะยอมเข่าในนะครับเพราะฉะนั้นต้นๆก็ดูว่าได้ลุ้นก่อนเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านของเจเจนี่ก็เคยแพ้น็อกคู่ชก2ครั้งนะในยกที่2ยกที่4แล้วก็ไม่เคยชกที่ช่อง7มาก่อนผมไปไล่ดูแล้วด้วยว่าไม่เคยชกกลางวันด้วยนะครับนะก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารเช่นกันนะครับนะก็มาพร้อมกับทางด้านของโชคพิชิตนะครับ เมื่อคู่นี้แผนการลุ้นการเชียร์นี่ก็ต้นๆก็ต้องใจเย็นเล่นช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยที่อาวุธมวยหนักแรงนะครับลุ้นหล่นหลับน้ำล็อกได้ก่อนนะครับเราก็ยังไม่ลุ้นไม่เชียร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าชอบเจเจก็เข้าเจเจได้ทันทีแต่ถ้าเกิดว่าชอบวังจันน้อยก็รอนิดหนึ่งนะครับรอจังหวะตื้นๆจังหวะเป็นรองหรือว่าคู่ขี้สูสีแล้วก็ดูว่าค่อยเข้าไปที่เรื่องของวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับนั่นดูว่าวันนี้ไม่หล่นปลายๆนี่ฝีมือมวยดีกว่าแล้วก็เข่าในดีกว่าน่าจะหักล้มเสียทิ้งคู่ชกล้มกลิ้งล้มหงายได้ตลอดเกมนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่เรื่องของวันชัยน้อยสทเหี่ยวบางแสนนะครับ คู่ที่4ครับซึ่งเป็นคู่เอกของรายการช่อง7ในวันนี้เป็นการพบกันระหว่างธนประแดงเพชรมรกต10นายกที่เป็นพงพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงินดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัดน้ำหนัก127ปอนด์สำหรับทางด้านประแดงเพชรมรกตมา 127.6 นี่ลดไป 0.6 นะก็ถือว่าลดนานพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของเพชรมรกตนั้นเป็นมวยมาแทน ทางด้านของพรเสน่ห์นะคือพรเสน่ห์เนี่ยถูกดึงไปชกรายการวันเกิดเสียน้ำไปแล้วนะครับ วันนั้นนี่ก็พลิกชนะไปแล้วก็เอาทางด้านของเพชรมรกตนี่มาชกแทนนะครับทางด้านของเพชรมรกตนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี่ดูว่าจะได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับนะทรงมวยก็ประเภทฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกรับได้เก็บการวุฒทำได้ดีมีทนอกปีทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงตลอดเกมนะครับนะขวางหน้ายัดไส้ดันแทงนิดแรงลึกเลยแล้วก็มีเหลี่ยมหักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดีหัวจิตหัวใจก็ถือว่า100%ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรมรกตนี่ปัจจุบันอายุ21ปี175เซนจากโคราชนะครับน้ำหนัก ปล่อยๆจากบุรีรัมย์นะครับน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็62กิโลกรัมเวทน้ำหนักชกประจำก็อยู่ประมาณสัก127ถึง130ปอนด์ปี66นี่ชกไปแล้ว7ครั้งนะก็ชนะ4นะครับเป็นการน็อก1ครั้งยกที่3แล้วก็แพ้3ครั้งชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็40ครั้งชนะน็อกคู่ชกนี่4ครั้งเป็นการชนะในยกที่3ในสุดแล้วก็ยังไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนนัดนี้ผมก็เลยอ่านว่าทางด้านฝ่ายแดงน่าจะยืนระยะครบ5ยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่ผมนำสถิติการแพ้น็อกชนะน็อกของคู่ชกมาให้ทุกท่านได้รับทราบกันเนี่ยเป็นการพิจารณาในเรื่องของหัวจิตหัวใจของนักมวยนะครับ อย่างเรารู้ว่าเพชรมรกตไม่เคยแพ้น็อกใครนะครับเวลาโดนอะไรนี่อาจจะมีวัวบ้างแต่คนลุ้นคนเชียร์ก็ยังไม่ตกใจนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่แพ้น็อกยากนะครับนะซึ่งเวลาผมพากมวยเนี่ยจะมีประโยชน์ผมมวยกำลังโดนนู่นนี่นั่นผมก็บอกว่าเพชรมรกตไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะไม่แพ้น็อกยากนะไม่ต้องตกใจนะอะไรในสมาชิกก็จะได้สบายใจนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางเพชรมรกตนี่ ก็ดูว่าก็ถือว่าจะใกล้เคียงนะก็ถือว่าจะใกล้เคียงนะครับนะชกช่อง7มานี่ก็ทั้งหมดนี่ก็10ครั้งนะก็ชนะ5และก็แพ้5ครั้งนะครับ สำหรับทางด้านของเพชรมรกตก็เคยชนะคู่ชกมาเมื่อวันที่12มีนาคม66ที่เวทีราชดำเนินรัชพิกัด127ปอนด์นะครับวันนั้นก็ชนะด้วยลูกขยันนะชนะด้วยลูกขยันแล้วก็เดินเข้าไปเตะซ้ายแล้วก็มีเหลี่ยมนะมีขวางหน้าแล้วก็ คู่ชกนี่ฟันศอกแตกราคาก็มาคู่ขี้สุสีแต่สุดท้ายก็คุมเกมชนะได้ไปที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำมันดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบุบุญเข่าในครับลูกก็ได้เก็บกันวุฒทำได้ดีมีทนอกปินทนายชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจก็ถือว่าได้เปอร์เซ็นต์แต่ว่าต้นๆนี่ไม่ขยันนะต้นๆนี่จะตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้อยู่ข้างเชือกเป็นมวยที่เก่งในยกที่4นะครับเพราะฉะนั้นต้นๆนี่ผมดูว่าอาจจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นี่อายุ26ปี172เซนก็ต่ำกว่าประมาณ3เซนจากอุบลน้ำหนักปล่อยๆนี่ก็61 62กิโลกรัมเวทชกประจำก็127 128ปอนด์ปี66นี่ก็ชกไปแล้ว5ครั้งนะก็ชนะ4นะเป็นการน็อก1ครั้งยกที่5แล้วก็แพ้เพียงครั้งเดียวก็คือแพ้ให้ทางด้านของผู้ชกนี่แหละนะช่วงนั้นสภาพร่างกายนี่ก็เพิ่งจะกลับมายังไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าช่วงนี้ตั้งแต่ซ้อมอยู่ที่ PK บ้างนะครับในช่วงหลังนี่ก็มาซ้อมช.5 พยัคฆ์บ้างนี่ก็ถือว่าสภาพร่างกายนั้นดีเมื่อเช้ามานี่น้ำหนักเต็มเปรี้ยเลยนะครับนะไม่ต้องลดแม้แต่หยดเดียวเลยนะชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว50 ครั้งเคยชนะนักชกในเวทีเมืองกรุงนี่6 ครั้งเป็นการชนะในยกที่ 3 4 น้อยสุดเพราะว่ามีหมัดมีศอกอันตรายด้วยนะครับและก็เคยแพ้น็อกคู่ชก5 ครั้งเป็นการแพ้น็อกภายใน3 ยกมากที่สุดนะครับ สำหรับทางด้านของฝ่ายดีเซลน้อยนี่ชกที่ช่อง7มาก็ใกล้เคียงกับทางด้านของฝ่ายแดงด้วยนะครับนะชกช่อง7มาแล้ว9 ครั้งนะก็ชนะ ชกช่อง7มาแล้ว9 ครั้งนะครับนะชนะ4แพ้5เป็นการแพ้น็อกที่ช่อง7 1 ครั้งในยกที่2ด้วยนะครับ แต่ว่าผลงานล่าสุดนี่ก็ที่ช่อง7นี่ก็ถือว่าชนะที่ช่อง7มาแล้ว2 ครั้งติดต่อกันนะครับถ้าชนะวันนี้ก็จะกลายเป็นชนะที่ช่อง7เป็นครั้งที่3ติดต่อกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้นี่ต้นๆนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายแดงก็คงจะไม่ได้ข่าวนำก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นคนที่ชอบน้ำเงินก็รอราคาเพื่อช้อนรองเพราะน้ำเงินต้นๆไม่ขยันนะทางด้านฝ่ายแดงน่าจะขยันกว่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าวัดกันที่ระยะแรงปลายหรือว่าวัดกันที่ยกท้ายๆยก4นี่ผมเชื่อว่าทางด้านของดีเซลน้อยน่าจะตีตื้นและก็จะพลิกแซงได้ในยกที่4ด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเป็นมวยตีนต้นนะครับนะเป็นมวยตีนต้นสภาพร่างกายต้องเป็นรองนะครับเนื้อตัวผมดูแล้วก็เป็นรองแล้วก็ลดไป 0.6 ใช้เวลาลดนานเป็นชั่วโมงนะครับนะก็ดูว่ามาตื้อเต็มทีเลยน้ำหนักนี่ตื้อเต็มทีเพราะว่าเป็นมวยมาแทนนั่นเองนะครับนะการเตรียมซ้อมนั้นก็ดูว่าเป็นรองด้วยนะครับนะรู้ตัวก็ประมาณสักวันจันทร์นะรู้ตัวหน้าประมาณสักวันจันทร์เพราะว่าวันอังคารนี่ทางด้านของคู่ชก ทางด้านของพลเสน่ห์นี่ถูกดึงไปชกที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ฟันธงหลังชั่งของมวยคู่นี้นะครับนะผมชอบไปที่ด้านของดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับดูว่า3ยกตกเป็นรองแต่จะพลิกแซงในยกที่4และยก5คุมเกมเอาชนะไปได้นะครับ ชี้ตัวชอบฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ด้านของเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์นะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง4คู่ครับสำหรับคู่ที่5ด้วยนะครับนะก็มีคู่ที่5เป็นมวยสำรองปูนเสือด้วยนะครับสำรองปูนเสือชกพิกัด112ปอนด์ซึ่งผมเองก็ดูคลิปการชกของทั้งคู่มาเรียบร้อยแล้วนะครับนะเป็นการพบกันระหว่างธนประแดงจากล่าศูนย์กีฬาห้วยต้มพบกับทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ไซบอกนะครับไซบอกสิทธิ์เจ๊ไก่นะครับมวยคู่นี้ก็ชกกันพิกัด112ปอนด์ผู้ชนะ จะได้เป็นตัวจริงนะครับไม่มีผลเสมอนะครับนะผู้ชนะจะได้เป็นตัวจริงเพื่อไว้เสียบแทนสำหรับมวยรอบปูนเสือต่อไปนะครับสำหรับทางด้านประแดงจากล่าส่วนรายข้าวต้มก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างนี้จะเป็นรองเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเตะขาเจาะยางกว้างให้จกตมาศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับตามสไตล์ของมวยทรงเหนือทางเหนือนะครับ แต่ว่าวงในก็ปล้ำรัดปตีวงในก็จะไม่มีขวางหน้าเท่าไหร่แต่ว่าอาศัยลูกพละกำลังนะครับนะก็หักล้มเตะทิ้งก็ถือว่าทำได้ดี ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินไซบอกสิทธิ์เจ๊ไก่นะครับปัจจุบันอายุ18 ปีจากจังหวัดเชียงรายก็สไตล์มวยเหนือเช่นกันนะก็เคยชกที่เวทีราชดำเนินนะครับ ทางด้านของไซบอกก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างจะสูงยาวได้ลอยเล็กน้อยทรงมวยก็ฝีมือบูบุญเข่าในครับลูกแรกเก็บกันวุฒทำได้ดีมีท่านนอกมีท่านในชกวงในเก่งกว่าวงนอกนะครับทรงมวยนี้จะแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็วงในก็มีขวางในซ้ายดันแทงก็ถือว่าทำได้ดีมีหมัดมีศอกก็ออกสวนสู้ด้วยนะครับแต่ว่าเวลาโดนหนักๆแรงๆนี่ผมดูว่ามีวูบวับเรรวนนะวันนั้นชกที่ราชดำเนินนี่คู่ชกเตะขานี่สะดุ้งตลอดเลยนะเพียงแต่ว่าคู่ชกยก4หมดแรงก็เลยชิงทิ้งตัวไปก่อนนะครับนะวันนี้มาเจอกับทางด้านของจากล่าซึ่งเป็นมวยซ้ายนะครับนะเตะขาเจาะยางต่อหมัดฟันศอกหนักแรง แล้วก็เป็นมวยเดินติดตัวผมดูว่าต้นๆจากล่าน่าจะออกนำก่อนนะครับนะ มวยคู่นี้ถ้าเกิดว่ามีถ่ายทอดก็ชก3ยกเนี่ยไม่ต้องคิดมากครับนะขึ้นไปก็ใส่ไปที่ด้านของจากล่าได้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นมวยทรงเดินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเป็นมวยฝีมือนะน้ำเงินในโยกมวยสวยนะยืนมวยโยกไปโยกมาในถือว่าโยกตามปีตามกลองในสวยงามมากเลยนะแต่ว่าอาวุธมวยไม่หนักแรงเท่าไหร่นะครับนะฟันธงหลังชั่งคู่ที่5ชอบไปที่ด้านของจากล่าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับก็ครบถ้วนกันทั้ง5คู่นะครับครบถ้วนนะฮะสำหรับฟันธงหลังชั่งของช่อง7นะครับนะถ้าเกิดว่าช่อง5มีถ่ายทอดผมก็จะพากมวยพากราคาช่อง5ให้กับสมาชิกได้ฟังด้วยนะครับนะท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยนะครับนะสนใจอยากทดลองฟังมวยหูผมพากในเวทีช่อง7สีนะครับก็สามารถโทรสมัครกันได้นะครับนะที่เบอร์โทร 0827511988 นะครับนะฟังกัน ในเวทีผมพากในเวทีกันตีไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะครับท่านเดินเข้าตู้ไปสู้ได้อย่างสบายสบายนะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ